True Sphere Leadership Club สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Pacharaphat Termtemsub ตำแหน่ง First Class Receptionist ประจำ True Sphere Leadership Club วันนี้ขออนุญาต Live Demo ในหัวข้อเรื่อง แนะนำจุดเด่นของ True 4G และ True 5G นำเสนอให้เห็นภาพ รอบ Live Demo ประจำวันที่ 8 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 ค่ะ True Sphere Leadership Club สวัสดีค่ะ ดิฉันสเฟเมยินดีให้บริการค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะสเฟเมมีข้อมูลดีๆนะคะ อยากจะแนะนำให้คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายได้รู้จักกันมากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับ True 5G ของเราค่ะ True 5G นะคะได้เปิดให้ใช้งานอย่างเป็นทางการแล้วนะคะที่ไม่ว่าจะเป็นที่ไอคอนสยาม สยามพารากอนหรือว่าเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ลองไปใช้ดูกันได้เลยนะคะ และวันนี้ค่ะ ก่อนที่จะพูดถึง True 5G อยากจะขอพูดว่าที่ผ่านมานะคะ เราก็ได้ใช้ True 4G กันมาสักพักหนึ่งแล้ว True 4G นะคะก็เป็นเครือข่ายค่ะที่ไม่ใช้สายเคเบิลนะคะทำให้การใช้งานนะคะ รวดเร็วและมีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงมากยิ่งขึ้นค่ะ เรามาทำความรู้จักกับ True 5G กันเลยนะคะ True 5G World นะคะ มาภายใต้คอนเซปต์เครือข่ายที่ดีที่สุด จากผู้นำดิจิทัลไลฟ์สไตล์ครบวงจรเพื่อคนไทยทุกคนค่ะ เรามารู้จักกับ True 5G กันเลยค่ะ True 5G นะคะคือเทคโนโลยีสื่อสารยุคที่ 5 ค่ะ โดยถูกพัฒนาต่อยอดมาจาก 4G ซึ่งทำให้มนุษย์นะคะ และอุปกรณ์ทุกอย่างสามารถเชื่อมต่อกันได้ทุกที่ทุกเวลาค่ะ คุณสมบัติของ True 5G นะคะ ให้ความเร็วเพิ่มมากขึ้นทำให้ความหน่วงและความ delay ลดน้อยลงค่ะ ความเร็วของ 5G นะคะจะสูงกว่า 4G ถึง 20 เท่าค่ะ และยังมีความสูงถึง1กิกะไบต์ค่ะ แต่ 5G นะคะมีความเร็วสูงสุดถึง 20 กิกะไบต์ค่ะ และถัดมานะคะสามารถรองรับอุปกรณ์ต่างๆ ค่ะ ได้จำนวนมากถึง 1 ล้านอุปกรณ์ต่อ 1 พื้นที่ตารางกิโลเมตรค่ะ และยังมีความหน่วงหรือความ delay นะคะ เพียงแค่ 1 มิลลิวินาทีเท่านั้นค่ะ จึงทำให้ชีวิตประจำวันนะคะของผู้หญิงและคุณผู้ชายสามารถใช้ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการอัปโหลดหรือการดาวน์โหลดก็สามารถทำได้เร็วมากขึ้นกว่าที่ผ่านมาค่ะ ถัดมากันเลยนะคะ True 5G ของเราค่ะ ได้ปล่อยย่านความถี่ครบทั้ง 7 ย่านความถี่นะคะ ที่มากที่สุดในประเทศไทยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น 700 850 900 1,800 2,100 และ 2,600 เมกะเฮิรตซ์ค่ะ และสูงสุดถึง 26 กิกะเฮิรตซ์ด้วยค่ะ ถัดมานะคะ True 5G ของเราค่ะ ยังครอบคลุมแล้วถึง 77 ทั่วจังหวัดทั่วไทยค่ะ ครอบคลุมสุดๆไปเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าเราได้มีการพัฒนาต่อยอดมาเรื่อยๆค่ะทำให้คนไทยทุกคนไม่ว่าจะอยู่ที่พื้นที่ไกลหรือทุรกันดารแค่ไหนก็สามารถใช้อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ และสุดท้ายนะคะ อยากจะมาแนะนำนะคะว่า 5G มีประโยชน์ยังไงต่อสังคมค่ะ ทางด้านแรกกันเลยค่ะ ในด้านการศึกษาค่ะ ช่วยให้อินเทอร์เน็ตครอบคลุมตามจำนวนประชากรเพื่อเข้าถึงแหล่งข้อมูลความรู้ทำให้เด็กๆนะคะ ในพื้นที่ทุรกันดารได้มีการเรียนหนังสือนะคะ ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นทำให้ความรู้นะคะ เข้าถึงโดยง่ายๆ และให้เด็กไทยของเรามีการพัฒนาต่อยอดเพื่อเป็นอนาคตของชาติค่ะ ถัดมานะคะ เกี่ยวกับการด้านสาธารณภัยค่ะทำให้สามารถเข้าถึงตำแหน่งจุดช่วยเหลือนะคะ ได้ทันท่วงทีค่ะ ผ่านสมาร์ทโฟน เซ็นเซอร์ อุปกรณ์ต่างๆ ที่รองรับกับ 5G คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าบางอย่างนะคะสามารถเข้าถึงได้ยากมาก การช่วยเหลือบางที ถ้าเรามีการช่วยเหลือที่ดีนะคะ คนที่ประสบอุบัติเหตุก็จะรอดได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ทาง True 5G ของเราได้สนับสนุนค่ะ ในด้านสาธารณภัยค่ะ เพื่อให้การช่วยชีวิตคนเป็นเรื่องที่ง่ายมากขึ้นค่ะ ถัดมากันเลยนะคะ เกี่ยวกับด้านสิ่งแวดล้อมค่ะ สามารถเปลี่ยนทุกระบบนิเวศนะคะ ให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นผ่านอุปกรณ์การตรวจจับต่างๆ ที่รองรับ 5G ค่ะ เราจะเห็นได้ว่าสัตว์ป่าสงวนนะคะ ตอนนี้เริ่มสูญพันธุ์และมีลดน้อยลงไปแล้วค่ะ แต่ถ้าเรามีการติดตามที่ดีนะคะ เราจะสามารถรู้ว่าน้องๆอยู่ตรงไหน และสามารถเข้าไปถึงได้หากน้องๆต้องการความช่วยเหลือค่ะ ถัดมาค่ะ เกี่ยวกับด้านการแพทย์นะคะ หรือด้านสาธารณสุขค่ะ ช่วยให้การดูแลด้านสุขภาพนะคะ สามารถเข้าถึงได้ง่ายมากยิ่งขึ้น จะเห็นได้ว่าการผ่าตัดนะคะ สามารถผ่าตัดทางไกลได้แล้วด้วยการใช้กล้องค่ะ และถ้ามีเทคโนโลยีที่ดีนะคะ การผ่าตัดทางไกลก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปค่ะ สุดท้ายกันเลยนะคะ เกี่ยวกับด้านไลฟ์สไตล์ค่ะ โลกความบันเทิงนะคะ ให้เข้าถึงผู้คนได้ทุกที่ทุกเวลาอย่างสมจริงค่ะ ไม่ว่าคุณผู้หญิงคุณผู้ชายจะดูนะคะ การบันเทิงต่างๆ ก็สามารถสมจริงเหมือนเราไปอยู่ในนั้นเองเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับ True 5G นะคะ ที่สเฟียเมได้นำเสนอไป หากคุณผู้หญิงคุณผู้ชายสนใจนะคะ อย่าลืมไปลองใช้กันดูนะคะสำหรับวันนี้สเฟียเมต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ